เอาอย่างแน่ๆอ่ะสวัสดีครับ เอ่อ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก นอนเนาะบัดที่นี่ตี อือไม่หยังล่ะ ไม่หยังก็จะเป็น ใคร รางวัลใหญ่หมู่เจ้ามืออื่นนี่เดียวโอ้ นะครับเนาะอืมอย่าลืมอย่าพลาด บัดที่นี่จังเป็นโค้งสุดท้ายแท้ เอ่อมาขอสองเที่ยวนั่นก็คือภาคหนึ่งภาคสองบัดที่นี่เตี้ย เอ่อร่วมเนี่ยบัดที่นี่คำว่าโค้งสุดท้ายคือร่วมนะครับนะ ร่วมกับใครก็ว่าถึง เออ ผู้เก่าผู้ใหม่ร่างเก่าร่างใหม่เขาเอิ้นร่วมไหมแล้วก็เนาะมากับไผล่ะ เออมากับพี่ใหญ่เพิ่มแหล่คนเดิม ห้ากกหกหนึ่งศูนย์เจ็ด เกิดขึ้นได้ทุกตลอดเวลารถคันนี้ เกิดขึ้นได้ทุกงวดขนหัวลุกเมื่อสิว่าผมบ่บอกว่าอย่างอยู่ในนี่ละงวดสิมานี่เอาแล้วนะครับเนาะอืม ไป อันนี้ร่วมตัวนะครับเนาะ ร่วมยังล่ะเอาตึกร่างเก่าหลังไม่ตัวเนาะร่วมไหมอืมแค่ๆก็ว่าเออสองเที่ยวนั่นก็คือโค้งเอ่อภาคแรก ภาคสองแล้วล่ะ บัดที่นี่ตีโค้งสุดท้าย คำว่าโค้งสุดท้ายร่วมตัวนะครับเนาะท่านผู้ชมมา เบิ่งกันนะร่วมมือจังไดสิเป็นจังไดหนอนะครับเนาะไปขอพร้อมกัน เออขณะนี้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกา ฟ้าฝนคึมคึมคึมหยังไป อีหยังก็ฝนต้นต้นหนาวอีปลายหนาวยังกันวันโอ้ยโอ้ยเฮ้ยไอ้ว่าบ่ถึกเอาหมูเจ้าว่าเอา เห็นบ่ได้เมฆนี่ล่ะเออ อือพอต้องเรียบ่ยบ่ยานฝนต้องค่ำติ อืออยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝนเพิ่นยังว่าอยู่เด้เนาะเนาะไปบัดนี้นี่ติ เข้าสู่เออรายการคักๆกันนะเออหนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นโค้งสุดท้ายอย่างคักขอร่วม รอบเนาะอ่ะบัดที่นี่ตีมูเจ้าระวังไว้รถขนหัวลูกย่างคักเด้นี่ พอเดี๋ยวก็แล้ว อย่าเว่ามากปากเปียกตั้งหอยไรครับครับครับอืม ไป พอตัวเร็วคนเลย จัดเต็มใจยังอันนี้ไฟ ก็ไม่ได้เตรียมมาดอกมีไฟฉายมาเดียว เออถ้าเพราะว่าหมองบางนี้เอ้จะไม่ได้เขียนวันมานี้เนี่ยเพิ่นมีไฟประจำอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวบ่ทันออกดอก เพิ่นว่าบ่ขับบันไดบ่เอ้า ก็จัดรายการไปจนว่าไฟสิออกพุ่นยังกันวานไปนะครับเนาะเออหนึ่ง พฤศจิกายนพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดหมูเจ้าเดือกวงสุดท้ายเนี่ยนี่ คล้ายๆกับว่าร่วมแม่นบ่ ร่วมร่วมร่วม อือร่วมสองรางเขาใส่กันตัวของสุดท้ายเพื่อนถ่าเบิ้งถ่าฟังอย่างคัก บ่เรื่องคนแลไปได้สิมาของไทยจักเถื่อมาแล้วนี่ก็นอนนี่อือดูเดี๋ยว ใจเย็นๆไว้ก่อนท่านผู้ชม เอฟ ซี ไม่ต้องแลก็ใจเย็นๆอือ เฮ้ยบอกเจ้าของพุ่นแม่นอยู่โอ้เดี๋ยวก็แล้วก็ถอดเกือบก่อน โอ้ ก็ใส่ก็ใส่ง่ายฮะก็ถอดยากยากเลยเกือบก็ได้ โอ้ ขาบ่ค่อยดีก็เลยใส่เกือบใส่ยังยากเลย ผู้เพิ่นเต็มร้อยเพิ่นก็สวมปั๊บพอต้องแลเดี๋ยวใส่ไว้แต่พอสวมเกือบข้างเดียวนี่ โอ้โดนห้าลังเถื่อเนี่ยสิได้ เอ่อ อุบัติเหตุ ขาพิการข้างหนึ่งใส่งานบ่ได้เต็มร้อยบันไดบอกตรงๆเปียๆ นะครับเนาะพอต้องแหลคนเดิมเดี๋ยวคาราวาเป็นก้อนพี่นี่ว่องเงาเว้ยแม่นอยู่โอ้โอ้ คือฟ้าคือฝนอ่ะ ถ้าว่าเอาหรอเมียเดี๋ยวบอกเลยเอิ้นพังเลย ฝนที่ห้ำเจ้ายืนเพราะยังเพิ่นมีความอ่ะ เออสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อแหล่คนเดิมทั่วโลก เป็นโค้งสุดท้าย หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเบิ่งคักคัก และคักคัก บวกคักคัก ไม่ยังใจนี่ข่อยเอ้า จะพ่อไปนี่ว่าไรเดี๋ยวมาขอพร้อมกัน แต่ด่วนแน่อยู่เด้นี่เพราะว่าฝนไหลก็มาหรอก อืมเจ้าเจ้าว่าอยู่ใต้ฟ้าแมนอยู่อ่ะธรรมดาละคุณฟ้าคุณฝน ผมก็บ่ได้เอ่ยถึงเจ้าโดนหรอกละ อืมเอา เอ่อค่อยไปดีมาดี บัดเอ่อบางที่ที่เขาหนาหนาวตี เอ่อคุณฟ้าก็ได้ยินแล้วก็เอา อย่ามาก้อนที่ไปก็ไปดีงามได้อย่ามาทำลาย เอ่อมนุษย์ เอ่อคุณฟ้าคุณฝนเนาะอืมอ่ะ เอาผมก็เอาไปตามที่ผมคิดนะครับนะเราจะเบิ่งสิได้ยินบ่ได้ยินก็ซามผมก็จมปากจมคำไปท่านผู้ชม จังซี่ล่ะบักทองแลคนเดิม เออ คิดอะไรก็ว่าของสั้น เอากระจักแล้ว ก็คิดทันเนาะนี่ว่างได้สันนะ อืมเออ แล้วพอทองแลก็คิดจังสั้น ก็ก็ว่าอย่างนี้แหละครับนะกันเท่าบริสุทธิ์ว่า เว้าด้วยความบริสุทธิ์บ่ได้ไปเสียแสงด้วยใจเพิ่นฟังอยู่เด้นี่ อย่าสิว่าเพิ่นบ่ฟังนะครับนะคุณฟ้าคุณฝนเดี๋ยวพอทองแลเว้าลอยๆไปนี่ล่ะอย่าสิคิดว่าเพิ่นบ่ฮู้นะครับนะ อืม เคยได้ยินอยู่ว่า อันนี้ผม ผมเคยเจอหรือว่า เคยเป็นข่าวมา เป็นหูคึมๆบ่เออจังซี่ล่ะ ผู้ลางคนนี่ นี่อยู่ๆกับฟ้ากับฟ้ากับพาลงมา นี่กับด้า เกิดขึ้นได้เบิดถูกเวลาเกี่ยวกับฟ้ากับฝนนี่ทำจนธรรมชาติมันเพราะฉะนั้นข่อยสิจมไปยกค่ำไปสิอย่าไปห่างผมแล้วกับด้าอย่ามาเฮ็ดเพิ่นโน่นนี่นั่นอืม ขอขอบคุณอย่างสูงสุดคุณฟ้าคุณฝน คันได้ยินเพิ่นก็ได้ยินอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเขาแปลบ่ออกก็ซื่อแม่นบ่ครับเนาะ อืมอืมผู้ใหญ่นี่โอ้ย บ่ต้องเดินคนแล้ว ขอกินน้ำก่อน ของคุณไทยนี่ก็จัดหนักตัว ซ้ำนี่แหละนกหนูปูปีก สัตว์ต่างๆก็คือมนุษย์ในละเอื้อนกันเขานอนเขานอนตัวซุ่มหากินกลางคืนก็มีเด้เนาะคือคุ้มขันจังสี่ล่ะ มาฟังเลย โอ้ยายนี่คุ้มเบาหลายเนาะ จักแล้ว มีกลางเว้นกลางคืนตัว มาโรงงานทั่วไปบุญมีกลางคืนเข้ากลางคืน เดี๋ยวเพิ่นบอกฟังว่าตามที่พอต้องเรียนใส่ชีวิตอยู่ในเมือง เออเอาไม่หลับไม่นอนกันเหรอเข้ากลางคืนครับลุง เพิ่นบอกเนาะผู้โดยสารขึ้นรถพอต้องแลคนเดิม เออหนูเข้ากลางคืนเออกลางวันก็นอนเพิ่นปล่อยฟังดอกว่าผู้เพิ่นทำงานแนวนี้นะครับเนาะอ่ะพอต้องแลขับจังซี่เด้นี่ ถามเพิ่นโต หมู่เจ้าเฮ็ดอีหยังครับคือบ่หลับบ่นอนถามเพิ่นแม่เขาด้าเพิ่นก็เว้าฟังแหมอือ ข่อยมาว่าหมู่เจ้าฟังต่อแหม โอ้เจ้าสิวางได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวใจเย็นหมู่เจ้า บัดที่นี่เต้ บัดที่หยังอ่ะ หาสู่มาคารวะเพิ่นตัวเนาะ กุ้งเดือคนแล ตึมตั้มตึมตั้มอยู่นั่นกะ อาจสิเป็นกฐินก็หยังไปกฐินนี่ หลังจากออกพรรษานี่กฐินนี่เพิ่นว่า เอ่อตามที่ผมหูมาเนาะก็คงสิเป็นเดือนหนึ่งมั้ง เออเฉพาะนากฐินสงสัยวันที่ห้านี่มั้งสิเบิดสิเบิดงานของบุญกฐิน ของปี หกแปดนะครับละตามที่ผมหูมาได้นี่ ผมก็ว่าได้หูเออ ได้ยินเพิ่นเว้า อืม วันที่ห้าก็คือหมดเขตกฐิน ก็เลยถามเพิ่นไปว่าต่อไปแม่นหยังครับ ต่อไปเพิ่นว่าอัฏฐาครับ อัฏฐานี่มีทุกอย่างคือกฐินแต่ว่าเปลี่ยนแต่แค่ชื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหมือนกฐินเหมือนแต่ว่าเปลี่ยนแต่แค่ชื่อว่าจากกฐินมาเป็นอัฏฐา อย่างเราอ่านี่คือเอาเอากับผมกับหูทำนี่ละ เราสู้กันฟังเลยซื้อดอกว่า วัดว่าเขาบอกเขาเคยดอกใส่ตาบาทให้หยังไปทับเขาอยู่ตัวโอ้ยว่าใครนายของเขาอยู่ เออ มาบัดที่นี่เต้ มาว่ากันคักบัดที่นี่ มีแต่เขียนมันฟังผมต้องเรียนลายยาวเลยนี่ยิ้มเปื่อยเปื่อยโอ้หมอนี่ว่าห้าลังเสือมีสาระของมันอยู่ดิผมคิดว่าปฏิวัติท่านน้องละอืมห้าลังเสือผมคิดว่า นั่งฟังผมต้องเรียนว่าว่าห้าลังเสือมันก็มีสาระอยู่ดิสินะเออ อืม นี่ เตะก็จะโกยจากขวางเนาะเอา เตะยังไงกับสาระก็คือสาระตัว ข้าผู้เพิ่นบ่ฮู้ก็มีผมยังบ่ฮู้เลย ว่าโอ้เป็นสีตัวนี้ ผู้ก็ต้องถามผู้บรรลุตัวเนาะ อืม อ่ะเดี๋ยว มาว่ากันนะครับแกว่าเสียงรถพี่น้องทางไหนดอกคนผ่านไปผ่านมาอยู่นี่ไปให้ไปหน้าของเพิ่นเนาะเนาะจะว่าผมจักบ่ต้องเรียกบุบุ คนกันเองมั่งนี่ อืมผมเฮ็ดหน้าคุ้นๆอยู่ อืม บ่ได้หักไทยอ่ะ มา มาว่ากันครับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี ท่านผู้ชม ผู้ใดได้โชคได้ลาภงวดที่ผ่านมา เออสิบหกตุลาคมนมละบัดที่นี่ตี เป็นโค้งสุดท้ายคักๆจังๆเปียๆขอสองล่างพร้อมกัน มา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีเป็นโค้งสุดท้ายมือนี้ขอควบ แสดงฝีมือมาเต็มที่เอ่อพ่อแถลงคนเดิมพระเอฟซีบุขามา หาของสุดท้ายคักๆมาทันเจ้าแม่สองท่านสองล่างยักษ์คักๆกันนะพอต้องเดินคนแล้วพนะเพิ่นว่าหลบละเออก็เลยพากันมาขอของสุดท้าย จัดให้ผู้คนคนอยากได้สามตัวผมได้ส่วนไงวะใช่ไหมครับอ่ะสองล่างคนอย่างนี้เนาะผมอยากได้สามผมได้อ้าว เออกันไม่ใช่ได้ก็ทราบอ่ะก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีสองล่างว่าสิ มอบให้จังไหนสองสามกับสาม ก็แล้วแต่พิจารณาเอา ที่มอบโชคลาภให้กับผมลูกในบ้านวันในสวนบักทองแรกคนเดิมขี่ดื้อแต่แม่เคยสัญญาว่าว่ามันมายามใดก็ต้องให้มันบักอะไร ยายเสียซื้อเสียงไปเว้าไปคุยไปหลายอย่างคักเนาะเนาะเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีผู้เพิ่นสีบรรษาหาบาทลือดังทั่วโลก ขึ้นมาโปรดมาผายให้มนุษย์ผู้บรรทับมาหากินลำบากเนาะครับเนาะเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีผู้เพิ่นหูทิพตาทิพหูล่วงหน้าบัดที่นี่ตีเป็นงวดเอ่อเป็นโค้งสุดท้ายของงวดละโค้งสุดท้ายเอาเอ่อหนึ่งพฤศจิกายนพศสองพัน ห้าร้อยสิบแปดเป็นโค้งสุดท้ายสองล่างขอพร้อมกันคักๆกันนะจัดพื้นกำลังบังทั่วโลกเนาะเนาะเออผ่านช่องพัฒนาคนเดิมไป เออสิมาขอเป็นเลขเสียมซี่สามตัวและสองตัวเนาะครับเนาะเป็นโค้งสุดท้ายได้นี่ เออหลังจากผมกล่าวจบ เออขอเชิญเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีสองล่างผู้บนศักดิ์สิทธิ์เป็นโค้งสุดท้ายมาหยิบพิจารณาเลขธูปให้เบิ่งมึงคักๆตรงตรงปีเปียเกณฑ์เกณฑ์คักๆกันนะให้เพิ่นเขาซาเขาลือกันโอ้ยแกมันบ่อยากเบาผู้ใดเลยว่าเลขออกแล้วที่เห็นไงหลังตึงตึงไปยังมันตรงคักของตรงเนี้ยผมคิดว่าสิให้ยากคักตรงตรงปีเปียทุกคนสาธุ ข้าต้องเสือนี่ แรงหลายนี่ลงควายไปก็ บึบบับนะท่านผู้ชม ลงมางามบ่าขอโทษขออภัย อืมเขาเรียกว่าติดลมเหมือนไปบึบบับรถอ่ะ นั่นเพิ่นทักทายเลยนั่น อันนั้นละอ่ะบ่หยังเจ้ามาขอจะขอลาน้ำกันคันแน่อ่ะ เออจะไม่ได้เขียนวันนี้ครับบัดที่นี่จี ขอเชิญลูกจากบ้านล่างมาพูดยืนเชิดหน้าหลวงโยมมันธรรมดานี่ งวดที่ผ่านมากับเพิ่นนั่นละอ่ะ เออ จะไม่ได้เขียน ร่างเก่าดังเดิมยินนั่งยิ้มเปื่อยๆ วันนี้ท่านต้องซอย ร่างที่สอง ย่างขักพอเป็นโค้งสุดท้ายเพราะผมผมเอาร่วม ผมขอดูนะอ่ะ เออขอเชิญเจ้าแม่ตะเคียนสองร่างลงมาพิจารณาเลขธูปอันเดียวนี่คักๆกันให้เพิ่นก็มึงคักหนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคักๆอันเดียวครับตักมาตักมึงพบกันนะอืออึ๊บ อึ๊บ ตักจางคักแล้วก็ตักจางคักและยางคักบวกยางคัก นะ หยุดยางคัก ลงท้ายคือยางคักสิอู้เอา ก็บ่มีท่านที่ไปเราเด้เนาะครับเนาะมันสุดแล้วแม่เขาว่ายางคักแม่ท่านผู้ชมภาษาบ้านผมบอกว่าคำว่ายางคักนี่คือมันสุดแล้วแม่อืม นั่นฟังเอาเด้ออันนี้สงสัยเอื้อนกันเด้นี่ เออ เออนี่แหละครับนะก็คือมนุษย์นั่นละคือคนนั่นละคำมา เสียงที่แทรกเข้ามาได้ยินก็คืองานบุญกฐินพอนั่นละ เออ สุดงานบุญกฐินก็คือวันที่ห้า พฤศจิกานี่คือจบคือสุดเดือนกฐินต่อไปอัฏฐาครับนะ อัฏฐา ครับนะเปลี่ยนแต่สื่อสื่อพอนะเพิ่นว่า โอ้ อันไหนคือการเหมือนแต่เปลี่ยนแต่สื่อโอ้ ผู้ใดเห็นกฐินมาท่านเห็นอัฏฐากันไดพอมันมันคือกันอ่ะ เออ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  โอ้ คุณล่มมาแรงตัวนี้ว้าว ท่านผู้ชมผมเลี้ยวไปนี่ข้างหลังผมนี่มืดฟ้าพวกนี้บ่เอา เอาแล้วพาบ่น้อจะเพื่อมาอย่าพางหรือเปล่านี่ข้าตาเบาเจ้าเอา อ่ะ ท่านผู้ชม เอาด้วนเนี่ยขังเลยนี่โอ้ยมืดมาไปค่ะอ่ะ เห็นไหมครับฟ้าฝนใดผมยังขังเลยเอาจักกะคักฟ้ากันเอาเออเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสิบแปดเอาคักตรงๆเปี้ยหมายแรกเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเอา ไม้แรกเขาเรียกท้ายรางวัลที่หนึ่ง เอ่อเพิ่นให้มาสองไม้ เอ่อไม้นี่ลงก่อน ไม้นี่ลงหลังเดี๋ยวมันจะขานพร้อมกันนะครับนะว่าไม้ไหนลงก่อนลงหลังเอา เอ่อเขย่าเทียเดียวเพิ่นให้มาสองไม้คือเรียกท้ายรางวัลที่หนึ่ง เอ่อร่วมกัน หกศูนย์ครับ หกศูนย์หรือศูนย์หกอันนี้รางวัลเรียกท้ายรางวัลที่หนึ่งเพิ่นให้มาสองไม้ศูนย์หกเอา เอ่อ จะไม่ได้เขียนวันมานี ตัวตัดสินต้อยจากหกศูนย์มากอะไรอ่ะ ต้อยจากหกศูนย์มา เอาคักๆตรงๆเปี้ยๆเกณฑ์ผลตัวคำบุขาเอาตามคักๆพิจารณาตามตรงๆเปี้ยๆสามตัวเจอครับเอา ไม้ตัดสินตรงๆเปี้ยๆต่อจากหกศูนย์มาหมายเลข เก็บข้อ หมายเลขห้าครับ หมายเลขห้าร่วมกันหกศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์หกหกศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์หกนี่คือเลขท้ายหลังที่หนึ่งจะไม่ได้เขียนวันมานีเออสองล่างคนว่าไว้คนสุดท้ายเอา เออสองตัว เห็นไหมครับ เออโยโย่ฟ้าโยฝนมันไปก่อนนะ เอาก่อนสองตัวก่อนเอา สองตัวล่างจัดเต็มเต็มเปี้ยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสิบแปดเอาคักไม้ล่างสองตัวแรกอย่างนั้นเอา ไม้ล่างของตัวแรกไม้แรกของตัวล่างหมายเลข หมายเลขแปดครับ หมายเลขแปดนี่คือเลขข้างล่างสองตัวหมายแรก ยังไม่ได้เขียนครับจ้าเต็ม แปดมาแน่นอนคนละคนอ่ะ หมายแรก หมายเลขแปดต่อจากหมายเลขแปดมาตัวตัดสินหนึ่งท้ายข้างล่างจะไม่ได้เขียนวันมณีสองล่างจะเต็มให้คนได้เห็นลมตึงบนต้องการต้องเก็บจังหวัดเอ้า ปึ๊บปาดไฟ ขบหัวพอต้องแลปกปิก ขังคือปึกสิว่าเอ้าต่อจากหมายเลขแปดมา อันนี้ตัวของความฝันผม เออผมสิว่าฟังดูนะ เลขท้ายเสาทวงล่างนี่จะจะไม่ได้เขียนวันมานีเออตัวความฝันมาต้องเรียเออผมฝันเห็นสังพอมาต้องเรียเองนี่แหละ เออเพิ่น อายุเพิ่นแปดแปดสิบสี่ครับ อันนี้หมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่ครับนะ เกี่ยวกับความฝันกับผมฝันถึงสังพอ เอ่อตอนเพิ่นเสียนั่นอายุเพิ่นแปดสิบสี่ เออจะไม่ได้เขียนเออวันมณีสองล่างโค้งสุดท้ายของพ่อตอเหลียคนเดิมเพิ่นให้เลขข้างล่างสองตัวแปดสี่กับนะแปดสี่แปดสี่ อย่าเลื่อนอย่าผาดตรงละ ไม่เชื่อจะลบหลู่เออพอตอเหลียคนเดิมบอกมาจากไหนตรงละอืม กะเห็นเห็นมาแล้วตัวนะครับเนาะอืมบ่ได้ว่าบ่มี ย้อนหลังมีย่างหลายแล้วก็เนาะ กันบ่จริงพอตอเหลียคนเดิมบ่มีเว้า แล้วเนาะ บ่มีเว้าออกมาเลยครับนะ เอ่อของมูนี่บ่มีเออไม่อยู่ในสมองเฮ้อ เว้าหลายเห็นบ่ เดี๋ยว แต่ว่าเลขถูกอะละมันยังก็ทราบกับบ่ยังดอกเพิ่นบ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่าบักขี้ดื้อ เอา เลขถูกกำลังใหม่ บางที่นี่ขานนี่โอ้ขานเนาะ เลขท้ายสามตัวและสองตัวจะไม่ได้เขียนวันมณีโค้งสุดท้ายของพ่อตะเหลียคนเดิม เออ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  เออข้างบนตีสามตัวตีหกศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์หก ที่เป็นเลขเก้าก็ได้ นะครับเนาะเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันหกศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์หกแล้วก็ เออสองตัวแปดสี่คือผมบอกไปบางหันเออสังพอฟันนี้สังพอ เออสองตัวข้างล่างแปดสี่กับได้ แล้วก็แล้วก็ยังล่ะ เออเลขทูบหมายพันเบิด สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและเบิ่งเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทาง แนวถนนความเชื่อส่วนบุคคล ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ไม่สนับสนุนให้ท่านไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันทุกชนิดยกเว้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นน้องละให้เบิ่งเป็นแนวทาง มันนี่คือมอเตอร์ไซค์ลมหรือจอดอยู่ซื้อ อืมไปเยี่ยวใส่หมาหรืออะไรก็วานไปเออโอ้ยจะสีฟางเลยเนาะพอเดินคนแล้ว จักรยานจอดซื้อล่มพันล่ม ก็มีเลยวันที่นี่ไปเห็นเจ้าเด็กน้อยเขียนใส่รถเต็มจ้ำเลยดอก ยังกับผู้ใดเขียนก็ซ้ำอ่ะ เป็นตัวเลขเลยเบิด คนเรียเย็นได้เงา ไปเจ้าฟ้าห้องคึมๆยึดแงนอยู่เอ่อคุณฟ้าคุณฝนบนรับรู้แล้ววะบ่ต้องเรียกกับเก้าไปละน้องละ เอ่อล่าไปเลยเอ่อขอให้ท่านโชคดีเอ่อปีหน้าค่อยเจอกันใหม่คุณฟ้าคุณฝนนี่ ดูว่าของสีแล้วกันวะเพิ่นยังเสียตัว ปีหน้ามาให้ปีหน้าก็มาให้พวกผู้ขา ดำให้ดำหน้าหรือว่าน้ำลมเดือนจ้ามา ขอบคุณ คุณฟ้าคุณฝนปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันน้องเนาะ ว่าลอยๆไปเพิ่นถึงคู่อยู่ดอกอืมเนาะ มาท่านผู้ชม มาเบิ่งพร้อมกันเบิ่งเลขทูปเลขหยังแล้วก็ปิวยังคักอืมน้องเนาะว่าเพิ่นสิให้จังได เอองวดนี่ ครับเด้อ เป็นโค้งสุดท้ายอืมสองล่างของเจ้าแม่ตะเคียน เอ่อวรรณมณี กับเนาะที่พอต้องเรียคนเดิม มาโค้งสุดท้ายหมู่เจ้าผู้ใดเห็นจังไดคือจังซั่น เอ่อผู้ใดเห็นจังซั่นคือจังไดนะครับเนาะ ผมสิส่องให้เบิ่งตาม ผู้ใดมีโชคมีลาภเพิ่นอาจสิได้เห็น เอ่อส่องคือกันก็เห็นบ่คือกันนะครับเนาะอืม พอต้องเรียคนเดิมเว้ามาแต่ใดเอา ต่อหน้าต่อตานั่นล่ะ เป็น ตัวเลขได้เบิดหมู่เจ้าแม่นเลขหยัง เอา หมู่เจ้าเบิ่งเอา นำนะสิบ่บอกบ่บ่เบาบ่ดอกว่าเห็นนี่หยัง เดี๋ยวสิว่ามีการชี้นำ กายหมู่เจ้าเบิ่งเอาอะการส่องเดี๋ยวสิว่าหมู่เจ้าไปเบิ่งเลขธูปก็คักจังสิเป็นชี้นำนี่เออ โอ้เอา อืมอันนี้ละล่างเพิ่นนะครับละอืมนี่ตะเคียนวรรณมณี อืมผู้เพิ่นสวยสดงาม ดังก้องไกลทั่วโลก อืมผู้เพิ่นมีบุญบารมีสูงให้โชคให้ลาภกับช่องบ่แล้วคนเดิมมาตลอดไป แหงแรง บัดที่นี่ตี นี่ผู้สวยสดงดงามอย่างคักนี่ เออสีบานสาหาบานลือท่านผู้ชม โอ้ยผู้มันยืนเชิดหน้าอยู่นี่ตี ยิ่งกว่าที่ผ่านมาแล้วเพิ่นละจัด หกหนึ่งเต็มมาที่นี่ตีนั่นน่ะ เจ้าทินเพิ่นล่างเก่าเพิ่นยิ้มเปื่อยเปื่อยก็มาตั้งแล้วก็เดิมจัดเต็ม โค้งสุดท้ายสองล่างร่วมกันไป ไปเบิ่งเลขธูปพอเรียกคนเริ่มโอ้พอเรียกคนเริ่มพอ เสียงฟ้าห้องไรเจ้าตึงตังกันเลยว่าเป็นหยังดอกบอกก้าวพ้นดอกเอาที่มืดมาบังหันตี หายไปแล้วครับ ป้าจะไปใส่เด้เห็นบ่นั่น อืมเพิ่นอาจจะยินพอต้องแล้วโอ้ยปล่อยบักอันนี้โม่ไปจักวางจักข้าวจักสิกลับมาใหม่คือมันสิอ่ะขอบคุณคุณฟ้าดอกนะ อืมอ่ะเบิ่งเลขถูพร้อมกัน เออจะไม่ได้เขียนวันมานี้โคไทยเออเออเออก็จอกมาแล้วคนเดิม เบิ่งเถอะ แต่ว่าเพิ่นให้สองตัวนะ คืองามคักงามแน่แท้เลข โอ้ฟังแต่ว่าของคนไทยสองล่างเนาะ เฮ้ยเอา เพิ่นให้แค่สองตัวนะเลขทูบตัวนี้มีเลขแค่สองตัวจังๆเปียๆห้าเก้าหรือห้าหก ห้าเก้าหรือห้าหกตรงๆเปียๆนะผู้ชม เบิ่งเอาคักนะนี่ละหมู่เจ้าเบิ่งคักพอต้องเดือดคนเรือจะประกาศผิดเด้อไม่มีผิดก็ได้ ห้าเก้าหรือห้าหกห้าเก้าหรือห้าหกนี่ เลขทูบจะไม่ได้เขียนวันมณีเป็นของรถไทยของพอต้องแลคนเดิม ให้หมู่เจ้าก็คักกันนะ เห็นบ่เลขท้ายข้างล่างเพิ่นก็แปดสี่ มันบ่ห่างกันบ่บ่ห่างกันอันนี้เพิ่นให้ห้าเก้านะคุณนะ ห้าเก้าหรือห้าหกผู้ใดก็ว่าเก้ามาได้เพิ่นเอ้า สิถึงมากับสามจังได๋ก็ว่าไปเดี๋ยวจะไม่ได้เขียนวันมานี้เพิ่นจะได้ช่องพอต้องแลคนเดิม อืมก็ได้งงกันทั่วหยังก็ได้ตัวเนาะเนาะ คนดังเพิ่นอ่ะ พอจบข่าว ปิวแม่นอยู่ อ่ะ นี่ก็ได้ ผู้เพิ่นสวยสดงดงามอืม เออสีบานซาหาบานลือนี่แหละครับผู้เพิ่นให้โชคให้ลาภช่องนุ่มอามคนเดิมมาตลอดสามตัวตรงๆเปี้ยๆเกณฑ์ๆดังทั่วโลกนี่ครับ อ้าวนี่ เออผู้เพิ่นนี่ร่างที่สองของเพิ่นนี่ไปจัดอีกคักๆสามตัวทั้งสองตัวเอา นี่ครับว่านี่คุณฟ้าคุณฝนเพิ่นอาจสิฮู้ว่าพอต้องแลเออผมรับรู้ครับท่านจีจบแล้วพอนะผมก็สิมาเอาขอบคุณคุณฟ้าคุณฝนเดี๋ยวนะอ่ะพอต้องคนแลลา ถอยหลังสามเก้า สายจะได้บนเจ้าซี่สิยังละอ่ะ เอ่อ จะไม่ได้เขียนวันมานี้ครับมื้อนี้ผมพ่อตะแหล่คนเดิมก็ขอลากลับบ้าน ไอ้พวกขากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะขอขอบคุณล่วงหน้าที่ให้โชคให้ลาภผ่านช่องพ่อตะแหล่คนเดิมเออไปฝากไปตอน เอฟ ซี ของพวกขาผู้กำลังชมอยู่ อยากได้รางวัลใหญ่สามตัวและสองตัวงวดประจำที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไอ้ผู้ขากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยอา เอฟ ซี พ่อตะแหล่คนเดิมทั่วโลก มาขอโค้งสุดท้ายมือเจ้าคักๆแล้วตังๆปิ๊บเปียบอ สามตัวขานก็ได้เอาเอ่อหกศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์หกนี่คือเลขสามตัวอย่าลืมหกเก่าตัวเดียวกันหกศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์หกข้างล่างตีแปดสี่แปดสี่เลขทูบเมื่อกันบังหันบนให้แค่สองตัวห้าเก้าหรือห้าหกสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและเบิ่งเท่านั้นเฮงๆรวยๆสวยๆงามทุกท่าน เอฟ ซี พัฒนาคนเดิมเอ่อสวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ไปพัฒนาคนเดิมคนหัวลุกไปไปไปอืม